สวัสดีท่านผู้ชมนะคะมาอยู่ช่องพลอย Channel อ่ะวันนี้เราก็จะมา รีวิวบ้านข้างนอกเรานะ เพราะในบ้านเราก็รีวิวเยอะมากแล้ว มันไม่ดับมันเสียแล้ว มันไม่ติดมันเสียไม่ใช่ดับสิ โอเคเราจะขึ้นตรงนี้แบบวิจิแนฟกัน โอ้ย นี่คือเราอะ Goodbye โอ้ยโอ้ยอะไรเนาะ วิว เฮีย อุ้ยเหยียบขวด เหยียบได้ นั่นไอแม่
กินอะไรก็กินไปไม่อยากให้กินสบายใจไม่ได้ความแบบอึดอัดแบบ สบายใจไหมครัวก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนเราก็ต้องรอลางระวอบ้าง
เหมือนแม่ทะเลาะกับพี่ปุ๋ยเลยอุ้ย
อ้าวแม่ไม่ได้เข้ากับพี่ปุ้ย
จะตีจะตีกันไม่พออยู่เนี่ย
ตี พี่ปุ้ยอยากจะตีแม่แล้ว
โอ้ตี
แหมแล้วแต่งตัวสวยด้วยนะเธอ
ไอ้แม่ข้ามไอ้แม่ข้ามไอ้แม่ข้าม
ทำไมวันนี้วันนี้บางวันก็หน้าแดงวันนี้ไม่ค่อยได้ตากแดดนะ
ไอ้แม็กไอ้แม็ก
เออวันนี้บางวันบางวันอะหน้าแดงแดง
โอ้ยมาบ้านนาแดงมันโมโหนี่คือมันติด
เออวันนี้ดีหน่อยวันหน้าแดงไม่หัวหน้าแดงอย่าลืมแดงอย่าลืมร้อนลืมแดง
ไอ้แม่
เย็บมือเย็บมืออย่าอย่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ยาพับ พับปีเบกมาอีก โอ้ยอันนั้น
นี่คือ ไอแม็ก
อะไรไม่ขาย
นี่คือตัว ไอ ไอ
เช้าเลย
อ้าว
ไอ้นกอ่ะ
นู้น
อุ้ย
ยา
โอ้ยลุง
แม่ก็บอกว่าพี่โอ้ไม่ต้องซื้อซากับเขาอ่ะหนูก็บอกว่าซื้อซาอะไร
อุ้ยหอมเลย
มีลูกมีหลาน มีลูกสะใภ้นะกูยังไม่มีนะ
ปิ้วปิ้ว ปิ้ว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 
กูกูพูดโม้แบบนี้ไหมกูไม่เคยพูด
ปิ้ว ปิ้ว
เราต้องพูดมาถ้าไม่พูดก็พูดมา
ใช่
ไม่หยุด
ไม่หยุด เมื่อนายนานี่ เขาเดินเป่าข้างนี้เดินเป่าคนนู้นไม่มีใครพูดแล้วตอนนี้เคยตัว ไปอยู่กับนูนูอยู่กับนุ่น ก็หนูก็ดักว่างไง พูดมาพูดไปหนูเล่น พูดได้ยาวได้เลย
อ้าย
ไหนกูดาวทำไผ่ดาวมาเป็นทำไผ่ ไม่เคยพูด
ทุกคนเราแตะป่องแป้งอยู่ แม่จ๋ารถใครอะ แม่ แม่ แม่รถใคร รถใคร โน่
อ๋อผมหาป้า
โอเคทุกคน ก็ วันนี้เราก็จะมา
อยากให้หนูบอกไม่โต
มาดูให้ทุกคนดูหมานะ
เดี๋ยวอยากเปลี่ยนพื้นที่หนูหนูนี่หนูหนูเด็ก งบอารมณ์ได้แล้วอารมณ์ได้แล้ว
มันก็ได้
ไปไปพื้นนู้นนี่ต้องวันพักมันต้องใหญ่อะไรกับแม่
มันจะได้หยุดเสือกไง
เออก็มันพูดก็มันมันไม่เปียก
หยุดเสือกแบบ เขาว่าท่านใช้ตีอะไรเมียจะศาสตร์กับอะไรนั่นใดดาราจะตีคู่กันนะ
แม่
โอ้ย
ปากพอกันนะ
เต็มทีเลยนี่ปากพอกันนั่นแหละ
สไตล์เดียวกันนะ
หนูเคยบอกยายยายดาราหนูไม่ชอบคุณจุกจิก
จับจับ
ใครจะทำอะไรก็ทำไปหนูก็มาหาเงิน พี่ไปทำอะไรหัว
ทำอย่างนี้เอาครีมใส่ให้มันเป็นสีชมพู
โอ้
เขาหาวันนี้ทำสีผม เดี๋ยวก็ได้ซักแล้วมันก็ออกหมดแล้ว
ทำทีที
เขาจะว่ามึงทำเหมือนผมงอก
อยู่มาละสามทีงอไอ้ขาวไอ้ขาวขาวนู่นไง
ก็เลยไอ้ไอ้ใหญ่ ผมมองพี่ปุ้ยไม่ทันนะผม เฮ้ยพี่ปุ้ยทำไมผมเป็นสีแบบนี้ด้วยวะผมก็งอกอ่ะใช่
เฮ้ย
ผมแจ้ไม่เคยงอก มันเป็นเทนมันเป็นเทนเดี๋ยวลบมันก็ออกเดี๋ยวละปุ๊บมันก็ออก
น่ะ อู้
เดี๋ยวก็บอกยาวป้าไอ้ยาวเป็นผู้ที่
เหลือตัวหนึ่ง ตัวเล็กกับ
ไอ้ยาวพูดอะไรกับไอ้
เหี้ยอะไร
ตัว
สัตว์ ก็แหละกับเรียนเรียนไม่เคยบอก
ตัว ตัวผู้กับตัวเมีย
หนูว่าไอ้ยามึงไอ้ยาวมึงพูดอะไร
ตัวเล็กเนี่ยแม่ของมันเนี่ย อันนี้คือพี่ของมัน
หนูว่าบอก หนูก็บอกว่าไอ้ยาวว่าทุกวันนะตอนเย็นนะหนูก็สอนใครไปทำอะไรก็ทำไปลาไปอยู่
เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ทุกคน อุ้ย
เลิกแล้วเลิกแล้วไม่คุยแล้วเออก็ดีแล้วดีแล้ว
เลิกเสือกบอกกับแกเลิกเสือกเลยแล้ว
อืม
ใครจะทำอะไรก็เหลืองแกขนาดบ้านแกทำอะไรยังไม่ใช่ยังเคยพูดเลย
ก็ไม่เคยพูดอะไรเลย
บอกเลิกเสือกก็แค่นี้เสือก
ก็บอก มีอะไรกินเออมึงอะตอนมึงไม่มีกินมึงยังไม่ได้มาลูกมึงไม่มีอะไรแดกอะกูทำเอาของไปให้แดกอะมึงมึงมึงมีไหมหนูอยากจะคุยกับมึงมึงอะหนูหนูไม่พูดแบบนี้นะ เวลาไม่มีอะไรกินตอนแม่ก็มาแม่ก็มา
โอเคทุกคน
มีเด้มี
เดี๋ยวเราพาไปดูหมาตัวเล็ก มันอยู่แถวๆนี้หรือเปล่านะ หรือมันไปเดินเล่น กับเพื่อนมัน ไม่รู้อ่ะ
อีลู
เดี๋ยวเรา
อีลู
เดี๋ยว
อีนาอีโน ทุกคนนั่นแหละ ว่าจากญาติของเขา ไม่เล่นนะอยากเล่นอยากคุยอยากเล่นมาคุยกับหนูมาเล่นกับหนูจ้าไปเล่นกับหมา
นั่นไงหมาตัวเล็ก เฮ้ยกระสอบ ว้าย ว้าย สะใจเว้ย แต่ว่ามันมีหมาหลายตัวนะ แต่ว่าพี่ปุ๋ยเอาไปทิ้งแล้ว เหลือตัวน่ะเนี่ยเนี่ยสองตัวเนี่ย เนี่ย เราไปเล่นกับหมาต่อ เนี่ยทุกคน ตัวผู้ เหมือนกะหรี่เลยอ่ะ
วันนี้ ทำอะไรแล้วอ่ะ ตอนนี้นะ
ไปหาแม่
เขาบอกว่า
กระโดดใส่แม็ก
เอ๊ะคนเขาแค่ทะเลาะกันไม่มีใครกระละยากหรอก ไม่มีใครยากหรอก เดี๋ยวมันทำตัวเอง พอเป็นไงพอล้างจานลูก
บางอย่าง
ไม่รู้ดิของมันงง
นี่ยังไม่ล่างดิคน นี่ทำอะไร
ทำอะไรกินนะพี่หนูก็ไม่รู้
คนสองคนทำซื้อเองไหมจะซื้อสายบัวมากำ
สองคนมาแล้วเหรอ
ยังน่าจะถึง
อ๋อไอ้ อ๋อไอ้เจนไปรับอยู่นู่นเหรอ
อืม
ไปรับตรงไหน
ก็มันเหลือพร้อมกัน
อ๋อ
มันทำทีเดียว
มาตอนไหนมาเมื่อคืนนะ
ใคร
อีตา
ไอ้ตามา อืม วันอาทิตย์อ่ะ
มาเมื่อวานเนาะเออเมื่อวานวันจันทร์
เอ อ มันมาวันอาทิตย์ป่ะ
นี่ เออมาเออ
วันอาทิตย์วันอาทิตย์อ่าวันอาทิตย์ไอ้เจนไปหลับวันอาทิตย์ตลาดนัดซีเจ
อ๋อ
แล้วก็วันจันทร์ไปทำงานตรงนี้
มันมี ไอ้เจนเมื่อคืนมาคืนเมื่อกี้
เก่ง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 